สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนุ่นนะคะ มารับวีซ่านักเรียนนะคะ น้องนุ่นเรียนที่ไหนที่ไหนคะ
เรียนที่หอการค้าค่ะ
ที่หอการค้า แล้วก็เราได้สมัครเรียนไปเรียนที่เกาหลี วันนี้มารับวีซ่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ ไวกว่าที่คิดด้วยค่ะ ใช่
ก็ไปการเดินทางไปเรียนต่างประเทศครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมเราถึงแบบอยากไปเรียนคะ
เพราะว่าเราจบเอกภาษาเกาหลีมาเนาะแล้วก็แบบอยากจะพัฒนา skill การพูดของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจที่จะไปเรียนที่เกาหลี
แล้วก็เรารู้จัก KT.VISA ได้ยังไงคะ
เพราะว่ามีเพื่อนค่ะได้ใช้บริการ KT.VISA เหมือนกันแล้วเขาประทับใจก็เลยแบบว่า มั่นใจที่จะใช้งะใช้บริการที่นี่ค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจอะไรบ้างคะ
ทั้งพี่ๆแอดมินที่ตอบไลน์ค่ะตอบแบบครบถ้วนแล้วก็ให้บริการดีมากเลยค่ะ
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ให้อ่ามาสัมภาษณ์ในวันนี้แล้วก็ ยินดีกับจะได้ไปเรียนที่เกาหลีแล้ว โอเคบ๊ายบาย